มีอีกรายการค่ะเป็น Euroformula Open นะคะ ก็ที่ใครๆก็ตามเชียร์แซนดี้ เคราแก้ว สตูวิกอยู่
เคยบอกรายการเราแล้วว่า
ใช่แล้ว โอ้โห น้องแซนดี้นี่แฟนคลับเยอะนะจ๊ะ พี่ก็ตามอยู่ปรากฏว่านี่ค่ะ
อ่ะ
เพลงชาติไทยไปดังที่นั่นเลยนะคะ ที่โปรตุเกสค่ะเพราะว่าในการแข่งขันใน
ครับ
race ที่ สอง สนามที่ สอง นะคะ ก็สามารถเข้าเส้นชัยได้เป็นอันดับที่ หนึ่ง แซนดี้ตอนนี้มีคะแนนรวมสะสมนะคะ เจ็ดสิบสอง คะแนนตามอาตูยานอสเพียง หนึ่ง คะแนนเท่านั้นเอง และสนามถัดไปก็จะเป็นสนามที่ สาม จะแข่งขัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะที่เคเรสเซอร์กิตที่สเปนเอาใจช่วยกันด้วยนะคะสำหรับน้องแซนดี้
อืม สเปนนะฮะ ครับ